สวัสดีค่ะ กรรชัยฝากถึงบอสพอล กันต์ หลังโดนข่มขู่ สั้นๆ แต่บาดลึก หลังจากที่พิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัยออกมาเปิดประเด็นเกี่ยวกับธุรกิจบริษัทดัง ใช้ดาราเป็นพ่อข่ายแม่ข่าย จนตอนนี้มีผู้เสียหายจำนวนมาก ขณะเดียวกันก็มีหลายคนออกมาโพสต์ข้อความในเชิงข่มขู่ ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบโต้กลับว่า จัดมาครับ บอสมึง กูยังไม่กลัวเลย ทั้งนี้ล่าสุดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ 10 ตุลาคม 2567 หนุ่มกรรชัยยังได้ฝากบอกอีกด้วยว่า ไม่ต้องพิมพ์ ไม่ต้องขู่ผม ผมไม่ชอบคนขู่ ถ้าขู่เดี๋ยวยาวนะ บอกเลย ผมฝากไปบอกบอสพอล วรวัฒน์พล วรัตน์วรกุล หรือคุณกันต์ กันตถาวร ฝากบอกให้คนของพวกนี้เงียบปาก มันไม่เป็นผลดีกับคุณ เพราะสุดท้ายแล้วสังคมจะหันกลับไปเล่นคุณไม่ว่าคุณ ผมว่าคุณควรให้ลูกน้องสงบปากสงบคำ แล้วออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดีกว่าการที่จะไปปั่นกระแส คุณอาจจะไม่ได้ปั่น หรือคุณคุมไม่ได้อยู่แล้ว พวกนี้ออกไประรานคนนั้นคนนี้ เพราะฉะนั้นฝากบอกหน่อยนะ พอ กันต์ บอสสาว หรือใครก็ตามแต่ฝากด้วย อย่าออกมาพูดอะไรแบบนี้ คุ้มกันให้อยู่ก่อน เราไม่ได้ผิดก็ออกมาชี้แจงตามข้อเท็จจริงของคุณไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ